หนังซอมบี้ไทยที่ทำมาได้สุดแปลกและแหวกแนว แปลกใหม่ แตกต่างกับหนังซอมบี้ที่มีอยู่บนโลกใบนี้ แต่ทว่า ต้องพูดก่อนนะครับว่าแต่เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันมีคำว่าแต่เต็มไปหมด ยังไงถ้าใครอยากรู้ว่าแต่มันคือยังไงก็ลองฟังคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับชพ1สมรภูมิคืนชีพ เป็นเรื่องราวของยุวชนทหารทั้ง 12 นาย ที่มีตัวเอกเป็นเมฆและหมอก ทั้งสองพี่น้องนั้นมีความแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว อีกคนหนึ่งนั้นในหัวใจเต็มไปด้วยชาติ ถ้าปกป้องชาติไม่ได้จะปกป้องครอบครัวได้ยังไง ส่วนอีกคนนั้นในหัวใจเต็มไปด้วยครอบครัว และมีแต่ครอบครัวและตัวเขาเท่านั้นที่สำคัญที่สุด ถึงแม้จะแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว แต่หน้าที่ในการปกป้องชาติบ้านเมืองก็ต้องพึ่งพวกเขาทั้งสองคน หมอกได้ถูกส่งไปยังสนามรบพร้อมกับเหล่ายุวชนทหารที่ถูกฝึกมาด้วยกัน แต่ทว่าในสงครามครั้งนี้มันกลับไม่มีแค่มนุษย์และมนุษย์ที่ต่อสู้กันเอง ญี่ปุ่นได้นำอาวุธชนิดใหม่เข้ามาใช้ในสงคราม เป็นอาวุธที่ร้ายแรงมากกว่ากระสุนปืนเป็นไหนๆ และสิ่งนั้นมันก็คือศพเดินได้ หรือสิ่งที่เราเรียกว่าซอมบี้ ไม่นานนักเหล่ายุวชนทหารทั้ง 12 นายก็ถูกฆ่าตายเรียบ แต่นั่นมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเพียงเท่านั้น และนั่นก็คือเรื่องราวแบบคร่าวๆของชพ1สมรภูมิคืนชีพ และต่อจากนี้ก็จะเป็นความรู้สึกของผมล้วนๆหลังจากได้ดูหนังเรื่องนี้ ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่เป็นหนังไทยที่ผมนั้นคาดหวังเป็นอย่างมาก เพราะตอนที่มันปล่อยตัวอย่างทีเซอร์ครั้งแรกนั้น ต้องว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมาก และตอนที่ได้เข้าไปดู ผมก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่แตกต่างเป็นอย่างมาก มันไม่เหมือนหนังซอมบี้ที่พวกเรานั้นเคยได้พบได้เจอกันมาก่อน แต่ก็ต้องบอกว่าการทำแบบนี้มันเป็นดาบสองคม อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็ต้องขอชมว่าเขานั้นกล้าที่จะทำหนังซอมบี้แบบนี้ขึ้นมา มันเป็นอะไรที่แปลกและแตกต่างเป็นอย่างมาก ไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยได้ดูในหนังซอมบี้เรื่องไหนๆ แต่ก็ต้องขอพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า การทำแบบนี้มันโคตรจะเป็นดาบสองคม เพราะว่าการที่ทำให้เรานั้นเข้าถึงและรู้จักกับซอมบี้มากเกินไป เรากลับไม่รู้สึกถึงความน่ากลัวของมัน มันทำให้เรารู้สึกสนิทชิดเชื้อกับซอมบี้มากขึ้น รู้สึกว่ามันไม่ใช่ซอมบี้ มันเหมือนแค่เป็นคนที่โดนระเบิดจนเละเทะ และฟื้นขึ้นมาจากความตายก็เพียงเท่านั้น ทุกอย่างมันดูเหมือนคนปกติไปหมด ไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่าคำนิยามมันบอกว่าสิ่งนี้คือซอมบี้เลยแม้แต่น้อย เพียงแค่รูปร่างลักษณะมันไม่เหมือนคนปกติก็เท่านั้น และนั่นแหละครับผมว่ามันคือข้อเสีย แต่ผมมองว่าถ้าหากเขาจะมาเวนี้แล้ว สิ่งที่เขาควรทำนั่นคือบทครับ เรื่องของบทมันไม่ได้ส่งให้ความแปลกและแหวกแนวของหนังเรื่องนี้ไปได้ไกลมากเท่าที่มันจะควรไกลได้ เป็นไอเดียที่สุดจริงๆครับ ต้องบอกว่าแตกต่างและแปลกใหม่ แต่แค่บทมันไม่ส่งไปก็เท่านั้น เพราะต้องบอกว่ามีอะไรหลายๆอย่างในหนังเรื่องนี้ที่มันดูไม่ make sense ดูแล้วมันไม่สมเหตุสมผล เรามาไล่กันทีละนิดทีละหัวข้อดีกว่านะครับ เริ่มแรกเลยครับเราพูดกันถึงบทนะครับต้องบอกว่าเริ่มแรกปูเรื่องมานะครับเขา พยายามจะให้เราเห็นถึงความผูกพันของเหล่ายุวชนทหารทั้ง12นาย แต่ก็ต้องบอกว่า มันเกริ่นเรื่องเร็วไปหน่อยครับแต่นี่มันก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีเพราะว่า เรื่องช่วงแรกนั้นทำให้เรานั้นไม่รู้สึกเอื่อย แต่ มันกลับมาตายหลังนะครับเพราะว่า ถ้าหากเขาจะให้เรารู้สึกถึงความผูกพันของยุวชนทหารทั้ง12นายในตอนช่วงท้ายๆ แต่การเกริ่นเรื่องนั้นทำให้เรานั้นไม่รู้สึกผูกพันกับเหล่ายุวชนทหารทั้ง12นายมากเท่าที่ควรเราจึงไม่ค่อยอินกับหนังเรื่องนี้มากมายเท่าที่เขานั้นอยากให้เราจะอินได้ แต่ก็นั่นแหละครับมันก็เป็นข้อดีอยู่เหมือนกันว่ามันเกริ่นเรื่องเร็วออกมากๆและความสัมพันธ์ของเมฆและหมอกที่ผมดูนั้นมันรู้สึกแปลกๆเพราะว่าตอนที่หมอกนั้นเป็นซอมบี้แล้วรายได้ไปเจอกับเมฆ ตัวทั้งสองคนนั้น กลับต่อสู้กัน ใช่ครับ หมอกนั้นพยายามวิ่งหนีกระสุนปืนของพี่ชาย ถึงแม้ว่าเมฆนั้นจะตกใจเป็นอย่างมากที่เห็นน้องชายของตัวเองนั้นได้กลายเป็นซอมบี้แล้วแต่เขานั้นก็ลั่นกระสุนสังหารน้องชายแบบไม่คิดอะไร นั่นแหละครับ แต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่าตัวของหมอกนั้นก็ได้เข้ามากัดพี่ชายอย่างเมฆและกลายเป็นซอมบี้ด้วยกัน นั่นแหละครับผมรู้สึกว่าถ้าหากจะสร้างความผูกพันแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละครทั้งสองนี้ก็ควรจะทำให้มันดีกว่านี้ไม่ใช่อยู่ดีๆเจอกันแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วยิงกันดื้อๆแบบนี้เลย มันทำให้เรารู้สึกแบบเอ๊ะ อะไรนะแต่ก็นั่นแหละครับผู้กำกับนั้นอยากให้ทั้งเมฆและหมอกซึ่งเป็นตัวละครเอก2ตัวหลักในเรื่องนี้กลายมาเป็นซอมบี้เพื่อให้เรานั้นผูกพันกับ2ตัวละครที่เป็นซอมบี้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าต่อจากนี้จะมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นกับตัวของทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวของพวกเขาว่าตอนนี้พวกเขานั้นเป็นซอมบี้ไปแล้ว และซอมบี้นั้นได้สร้างอาณานิคมเป็นของตัวเอง ไม่นานนักเหล่าญี่ปุ่น ก็ได้กลับมาเก็บซอมบี้ของพวกเขาที่ได้ปล่อยมาไว้เพราะว่าไทยได้ยอมแพ้สงครามเป็นที่เรียบร้อยแต่เมื่อพวกเขานั้นได้กลับมาเก็บซอมบี้ของพวกเขาคืนพวกเขาก็กลับได้พบว่าเหล่าซอมบี้พวกนี้มันแพร่กระจายกลายเป็นอาณานิคม แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะทางฝั่งญี่ปุ่นนั้นได้จับซอมบี้เก็บไปโดยที่เอาเหล่าซอมบี้พวกนั้นไปทรมานด้วยวิธีการต่างๆนานาเพื่อทดลอง และสิ่งนั้นมันก็ทำให้ทั้งฝั่งไทยและฝั่งซอมบี้นั้นไม่พอใจเป็นอย่างมาก จึงได้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายต่างๆนานาตามขึ้นมามากมาย และนั่นผมก็พอจะเข้าใจว่าผู้กำกับนั้นอยากให้เราเห็นถึงในมุมมองของซอมบี้บ้างมากกว่าที่จะเห็นในมุมมองของฝั่งตัวเอกที่เป็นฝ่ายมนุษย์เหมือนกับหนังซอมบี้ในเรื่องอื่นๆและสิ่งนี้ก็เป็นความรู้สึกของผมเองผมมองว่ามันกลายเป็นดาบสองคมซึ่งคมที่เขานำเสนอฝั่งซอมบี้ออกมานั้นเป็นคมที่มันคมยิ่งกว่า เพราะเหล่าซอมบี้นั้นมันกลับทำให้เรารู้สึกผูกพันแบบแปลกๆมันไม่ใช่ผูกพันแบบรักแต่มันเป็นความผูกพันที่ทำให้เรารู้สึกว่าเจ้าพวกนี้มันไม่ใช่ซอมบี้ ตอนแรกมันดูเหมือนเป็นหนังซอมบี้ที่ไล่กัดคนซึ่งดูเหมือนว่าจะสนุกมาก แต่พอเข้าสู่ช่วงกลางและช่วงท้ายของหนัง เรารู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ซอมบี้ มันไม่ใช่หนังซอมบี้ มันเหมือนเป็นคนปกติธรรมดาเฉยๆ ที่เหมือนซอมบี้มันก็แค่นั้น ผมรู้สึกว่ามันกลายเป็นดาบสองคมที่คมยิ่งกว่า เพราะผมเสียดายเป็นอย่างมากว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังซอมบี้ไทยที่คิดว่ามันจะดีเอามากๆ แต่มันกลับเป็นหนังซอมบี้ ใช่ครับ มันเป็นหนังซอมบี้ที่เป็นซอมบี้จริงๆ ถ่ายทอดมุมมองต่างๆของซอมบี้ที่เป็นชีวิตของซอมบี้ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่เหมือนซอมบี้ นั่นแหละครับ ผมพูดแล้วทุกคนอาจจะดูงงๆ แต่ถ้าใครที่เข้าไปดูมาแล้วต้องคิดตามแบบผมได้อย่างแน่นอน เพราะผมรู้สึกว่าเจ้าพวกนี้มันไม่ใช่ซอมบี้ มันไม่ใช่หนังซอมบี้ ซึ่งสิ่งที่ผมคาดหวังกับหนังซอมบี้ไทยเรื่องนี้ นั่นก็คือการที่เราได้เห็นฉากไล่ล่าของเหล่าซอมบี้นับร้อยๆ และการได้เห็นฉากต่อสู้สุดแสนอลังการสุดโหดจากหนังเรื่องนี้ แต่ทว่ามันกลับไม่มีเลย ใช่ครับ มันมีแต่ซอมบี้ที่กินซากสัตว์ มันก็มีอยู่นะครับซอมบี้ที่ทำร้ายมนุษย์ แต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กน้อยเท่านั้นที่พวกเราได้เห็นกัน ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ ถ้าหากบทมันส่งมากกว่านี้ การทำหนังซอมบี้แนวนี้มันก็คงจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่บทนั้นมันแป๊กหลายๆอย่าง ต้องบอกว่าตอนที่ผมเข้าไปดูนั้น ผมกลับรู้สึกว่าเมื่อไหร่หนังเรื่องนี้มันจะจบ แต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะไม่ชอบนะครับ ผมก็ต้องขอชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการคิดไอเดียแปลกแหวกแนวและแบบใหม่ขนาดนี้ มันไม่เหมือนกับหนังซอมบี้ที่พวกเราเคยได้ดู แต่มันติดก็ตรงที่บทของหนังเรื่องนี้มันไม่ได้ส่งไปไกลมากมายขนาดนั้น มันไม่ทำให้เรารู้สึกอินกับซอมบี้มากมายขนาดนั้น นั่นแหละครับ สิ่งที่ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้นั้นทำพลาดไปสำหรับผมนะครับ ถ้าจะให้คะแนนหนังเรื่องนี้ก็คงจะให้แค่ 5 เต็ม 10 เพราะผมนั้นไม่ได้รู้สึกชอบ และก็ไม่ได้รู้สึกไม่ชอบขนาดนั้น ผมก็ยังมองว่ามันเป็นไอเดียที่ดูฉีกและแปลกใหม่ดี แต่แค่บทมันไม่ส่งมันไปไกลก็เท่านั้นเองครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ และก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนนั้นรู้สึกยังไงบ้างหลังจากได้ดูหนังเรื่องนี้จบ ชอบหรือไม่ชอบยังไงลองมาพูดคุยกันดูนะครับ เพราะผมก็อยากเห็นมุมมองของคนที่ดูหนังเรื่องนี้คนอื่นๆบ้างสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม